See that a lot of bird, honey?
Yeah, there's a robin. Hey, spider.
You see anything?
I can see their yard. What's that bird? Oh, there's a bird on the roof.
Okay.
It just flew away.
น้องณลินออกมาส่องดูนกเพราะว่าอากาศดีนกเริ่มบินแล้ว นกเริ่มบินกลับมาแล้ว
Neighbors. Garbage. Hi, birds. That's what I mean. Three gold.
อากาศดีนกก็เริ่มกลับมาแล้วค่ะ นกเริ่มกลับมาแล้วเห็นไหม เต็มเลย
Daddy, can you just go somewhere else?
Let's go see. วันที่ลมแรงนะคะ โค่นต้นไม้หน้าบ้านลงดีแล้ว ลงปีละต้นสอง
How did it even do that? I want to climb.
Love that.
Uh, it's not safe.
Why?
One, because you're wearing a boot. Uh, two, because it's not very safe. Right?
บรรยากาศดีวันนี้ เนี่ยค่ะ คน
Found blood on it even. You like my hair? And I can't see.
Oh, are your shoes on your shoes out?
Yeah. It sounds like a lot of
Okay, so stand under the tree.
I will say it under the tree.
Abel, I'm not joking, that's not safe.
And it is not. It is not.
Okay, let's go over there, Daddy.
I'm fighting a tree monster. Feeling a
What?
A quiver.
Are you?
Yeah, I need it. I need one.
Are you?
Why? How? I got some wood.
Mm, nice.
Take it. I'll just. It's full.
นกออกมาเล่นแสงแดด นกแล้วค่ะ โอ้ย
Not to use your brain is your best weapon. How about that?
No, it's not if a thing
It's true.
Careful, sweetheart.
I have to get a sled.
Oh, oh, Daddy. นั่นนะนั่นนะอืม No, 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 no.
Frog.
Spray it on bushes and grass, and that's fine.
Bird.
You can spray a bird if you want. That's it. No people.
What if, uh, what if you were wearing a swimsuit?
Nobody's wearing a swimsuit today, okay? You're not wearing, don't get your boot all wet. Don't get your clothes wet. Don't get other people wet.
I'm not getting close.
It's not safe. Because you don't get your boot all wet. You, you won't be able to wear it. You need to wear that boot. You only have one. Don't get it wet. If you get it wet, then you're not gonna be able to play with water anymore.
โอเค แม่บ้านขึ้นมาตัดไม้นี่ค่ะ ต้นไม้น้อยนี่ค่ะ แม่บ้านจะตัดออกให้หมดนะคะ เนี่ย แม่บ้านตัดไปได้พักหนึ่งแล้ว แม่บ้านจะเคลียร์ออกให้หมดค่ะ ปล่อยให้มันเป็นโล่งๆไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมต้นไม้น้อยเนาะ มันก็จะขึ้นมาเคลียร์ โน่นบ้านเห็นแต่หลังเนาะค่ะเนาะ เวลาแม่บ้านเดินขึ้นมาเล่น มันจะได้บ่รกนะคะเนาะ แม่บ้านก็จะเคลียร์นี่ นะคะ เดี๋ยวจะเคลียร์แป๊บเนาะค่ะเนาะ เห็นไหม แล้วแม่บ้านก็ได้ทำความสะอาดสวนเรียบร้อยค่ะ เห็นไหม โอ้ย นะคะ สวยงามเลย โน่น ดูสะอาดสะอ้านเลยปีนี้ นาลิน อากาศดีในรอบรอบเดือนนี้ โอ้ย สุดยอด สุดยอดค่ะเพื่อนๆ เริ่ม เริ่มได้ทำความสะอาดริมรั้ว สวน รอบๆบ้านล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ โขดไม้กิ่งไม้ก็ยังเยอะ ปีหน้าสงสัยต้องจ้างคนละค่ะ ต้องจ้างคนมาขนไม้เนี่ยค่ะ ตรงเหวนั่นออกให้หมด ทำความสะอาด ทำคนเดียวบ่ไหวค่ะ ปีนี้ ปีหน้า ปีหน้า รอเก็บเงินแป๊บเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้ย ภูมิใจ ภูมิใจ อากาศดีในรอบ เดือนเนี่ยค่ะ บรรยากาศสุดยอด ได้ออกมาทำความสะอาด วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ เป็นไง เป็นไง ริมรั้ว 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 นู้นบ้านเลี้ยวเห็นแต่หลังคานู่นค่ะ เนี่ย แม่บ้านก็ได้มาเก็บ เนี่ยค่ะ ตรงเหวนะคะ แม่บ้านจะจ้างคนมาเฮ็ดแล้วค่ะ ปีหน้า ก็มาทำความสะอาด เอาต้นไม้มาลงสวยๆเนาะ โอ้ย เหนื่อยๆ ขอไปจัดแจงล้างมือทำความสะอาดก่อน ลืมเอาถุงมือขึ้นมาค่ะ จะเดินกลับไปเอากับขี้ข้านเดินลงไปค่ะ ข้านเดินลงไปนะคะ บ้านเนาะ ข้านลงไปเอา ก็เลยตัดสินใจ กำ แบบบ่มีถุงมือนี่แหละค่ะ ผลงานได้มากับประมาณนี้แหละค่ะ อืม สุดยอดเลย เจ็บบ่ล่ะ อืม นาริน ฮันนี่ นาริน บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย บาย